สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับในในหัวข้อของคลิปนี้ก็คือว่า หลายคนอาจจะเจอปัญหา ของวัวผสมเทียมไม่ติด นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่อง การผสมเทียม วัวไม่ติดแล้ว ท่านจะทำอย่างไรดี แล้วเราจะไปต่ออย่างไรดี จะแก้ไขของแม่วัวตรงนั้นอย่างไรดี ที่ จะให้มีเปอร์เซ็นต์ในการที่ผสมติดนะครับ ซึ่งผมได้เก็บข้อมูลของวัวตัวนี้นะครับ วัวตัวนี้นี่ผสมเทียม สองครั้งไม่ติดนะครับ ผมก็จับสัตว์แบบดีแล้วนะครับ ผสมเทียมสองครั้งไม่ติด การผสมเทียมนี่ มันอาจมีหลายปัจจัยนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูครับ ในเบื้องต้นก็คือว่าเราจับสัตว์ผสมเทียม แล้วก็น้ำเชื้อคุณภาพน้ำเชื้อ แล้วก็ความชำนาญการ ของหมอ แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ของแม่วัวนะครับ ซึ่งแม่วัวตัวนี้ เล่าตั้งแต่ผสมเทียมสองครั้งไม่ติด ก่อนก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น ทับตัว ไม่ติดนะครับ ผมก็เลย ให้หมอ มาล้างมดลูก ล้างมดลูกเสร็จแล้วผมก็ผสมเทียมสองครั้ง ไม่ติด แล้วก็ในรอบต่อไป ผมก็ เอาพ่อพันธุ์ของผมมาทับ ทับใน รอบหนึ่งนี่สาม สามครั้งนะครับ อัดไปเต็มที่เลยครับสามครั้งตอนนี้สามสิบเก้าวันนะครับ ผ่านหนึ่งรอบ นี่ครับก็มีอาการที่เงียบๆก็ดูเพศนะครับ นี่ ก็ ไม่การันตีว่าจะติดท้องครับแต่ว่าสามสิบเก้าวันก็ไม่มีอาการอะไรครับ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ผสมเทียมสองครั้งไม่ติด ลองล้างมดลูกแล้วก็เป็นสัตว์รอบแรกให้ปล่อยผ่านแล้วก็ทับตัวนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ ก็ ท่านใดที่มีความรู้แล้วก็ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับในโลกออนไลน์เราก็มีข้อมูลดีๆเราก็มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ มาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะ นี่ก็มันจะเข้าใกล้ไม่ได้ตัวนี้อาจจะดูหน่อย สำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทั้งมือใหม่และมือเก่า ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มแล้วก็เพจ JK เกษตรฟาร์มช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ไปตามใน TikTok ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ